คาร์บอน เราจะโดนใช้ภาษีมากกว่าเดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเองอ่ะจำเป็นจะต้อง net zero ตัวเอง ต่อให้เราไม่รักธรรมชาติ เราก็ต้องรักตัวเอง รักลูกค้าเรานะครับ เราก็ต้อง ลดภาษีเราให้ได้ รวมถึงบริษัทระดับโลกนะครับ อย่างพวก Microsoft Amazon Lego Pepsi เนี่ย เขาอยู่ในสมาคมเขาเรียกว่า RE 100 หมายความว่าเขาประกาศเขาจะ Net Zero เราจะเป็น supplier เขาเราก็ต้อง Net Zero ด้วย เป็นภาคบังคับที่ไม่มีทางเลือกครับ ยังไงเราต้องทำ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงครับบางทีเขาก็ไม่อยากที่จะให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่จังหวัดสระบุรีกับคำว่าภาคบังคับเนี่ยเขาตอบรับดีไหมคะหรือว่าเขาก็พร้อมที่จะทำกันอยู่แล้วณปัจจุบัน
ผมว่าทุกคนก็พร้อมนะครับ เพราะทุกคนเนี่ยรู้อยู่ว่ามันไม่ใช่แค่เราถูกบังคับ
ค่ะ
มันเป็นความต้องการของลูกค้าต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าลูกค้าอยากได้เราต้องทำสองสิ่งที่ทำไม่ได้เกิดประโยชน์กับลูกค้า
อืม
เพราะว่าเราหยุดคาร์บอนเราหยุดที่นี่ เราทำให้พลังงานสะอาดที่นี่มันเกิดประโยชน์กับเราด้วย ได้สองทางเลยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นว่าจะมีคนจะต้องต่อต้านอะไร
สอง อืมถ้าก็คือเท่าที่เราได้สัมผัสนี่ส่วนใหญ่แล้วผู้ประกอบการนี่เขาก็โอเคใช่ไหมคะเพราะวันหนึ่งก็ต้องก้าวไปสู่จุดนั้นอยู่แล้ว
ผู้ประกอบการ happy วันนั้นถึงแล้วนะครับ
อ่า
ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่กำลังจะมา
วันนั้นมาเร็วกว่ากำหนดนะคะ
มันสิ่งที่มาแล้วถึงแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วตอนนี้เราต้องทำแล้วด้วยครับ
อืมสักกี่เปอร์เซ็นต์คะในภาคอุตสาหกรรมที่อยู่ในสระบุรีที่แบบว่าให้ความร่วมมือหรือว่าพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่พลังงานสะอาดที่ว่าเนี่ย
คงต้องถามทางพลังงานนะครับ น่าจะใกล้ชิดในพื้นที่มากกว่าว่าคิดว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะนะคะอ่ะเชิญคุณวรุณอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะขอไปหลงชื่อเชิญค่ะคุณวรพจน์ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงภาคพลังงานนะครับ
อ่า
ก็ต้องบอกก่อนว่าจังหวัดสระบุรีเนี่ยเปอร์เซ็นต์การใช้พลังงาน ภาคพลังงานเราใช้ประมาณ 60% เป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งจะบอกว่าภาคพลังงานถ้าเป็นอาคารเรามีพรบอาคารควบคุมซึ่งตอนนี้เรามาบังคับใช้แล้ว
ค่ะ อืม
มันระบุว่านะครับอาคารที่มีขนาดหม้อแปลงเกินกว่า 1.17 ล้านอันนั้นคือเราจัดว่าเป็นอาคารควบคุม เขาต้องดำเนินการจัดการด้านพลังงาน แล้วก็มีแผนการใช้พลังงานอย่างชัดเจนนะครับซึ่งแน่นอนเขา
ค่ะ
จะบอกว่าก็ภาคบังคับอะเนาะ <laughs> ภาคบังคับ
<laughs> ก็คือบังคับนั่นแหละ
ส่วนในภาคสมัครใจนะครับ เรามีทั้งบ้านเรือนเนาะครัวเรือนแล้วก็ภาคส่วนราชการ ซึ่งจากที่ลง พื้นที่มานะครับ อาคารราชการเนี่ยเรามีทั้งอาคารใหม่และอาคารเก่า
อืม
เขาเนี่ยตื่นตัวมากครับ แล้วก็ถ้าเขาอย่างว่าเนาะเรามีเวลา 2 ปีในการจัดหางบประมาณแล้วก็ดำเนินการนะครับ
ค่ะ
อันนั้นคือภาครัฐเราก็ ทำได้เท่าที่ทำได้นะครับ ก็คือลดการใช้พลังงาน ส่วนในภาคครัวเรือนนะครับ ก็การติดตั้งโซลาร์เซลล์ของจังหวัดสระบุรีเนี่ยเพิ่มขึ้นปีปีนึงก็เกือบเท่าตัวนะครับ เป็น 100 กว่าเปอร์เซ็นต์ในแต่ละปีนะครับ
ค่ะ อืมอืม
อย่าง 3 ปีมาเนี่ยก็เราขึ้นปีหนึ่งก็เกือบ100%มาต่อเนื่องกัน3 ปีแล้วครับ
อ่า ค่ะ ก็เป็นตัวเลขที่น่าพอใจเนาะ
ส่วน เป็นตัวเลขที่น่าพอใจครับดีมากเลยครับ เพราะว่าเราจะได้บรรลุเป้าหมายให้ดีขึ้น
ค่ะ
แต่เขาก็มีเสียงสะท้อนมานะครับเขาบอกว่าติดตั้งยาก แล้วก็การ
อ่า
เขาเรียกการไปเชื่อมขอระบบเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานแต่เมื่อก่อนนะเราก็อาจใช้เวลาประมาณเป็นปีอะครับแต่ตอนนี้เราอาจจะเป็น2เดือน3เดือนละครับส่วนในภาคของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนาะอย่างที่พูดกันเขาถูกควบคุมด้วยพรบส่งเสริมและรักพลังงาน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และการตื่นตัวของเขาเนี่ยก็อย่างที่ทราบครับโรงงานใหญ่ๆนะครับที่มีหลังคาเยอะๆ
ค่ะ
ติดกันตอนนี้ก็เกิน 70%นะครับติดกันเยอะมากติดบนหลังคาครับถ้าเขามีบนหลังคาถ้าเขาไม่มีบนหลังคาเขาก็ทำฟาร์มเนาะโซลาร์ฟาร์มแล้วถ้าเกิด อย่างโรงงานที่เขามีเศษวัสดุเหลือใช้เยอะๆอย่างถ้าเป็นโรงเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยครับเขาก็จะเอามา
ค่ะ
ทำ เขาเรียกเป็น RDF อะครับเอามาผลิตไฟฟ้าใช่เป็น
อืมอืม
biomass เพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเรียกได้ว่าถ้าเป็นโรงงานขนาดใหญ่ๆนะครับตอนนี้แม้กระทั่งโรงสีเล็กๆเองก็ตามเขาก็พยายามใช้ทุกอย่างที่เขามี
ต้องปรับระบบด้วย
ใช่เพราะว่ามันก็เป็นต้นทุนของเขาด้วยแล้วก็อย่างที่สองก็อย่างที่ว่าเนาะเรามีคาร์บอนเครดิตมี
ค่ะ
BAM ตอนที่เป็นภาษีสำหรับผู้ส่งออกนะครับแต่หลักๆของจังหวัดสระบุรีเนี่ยเราผลิตแล้วก็ใช้ในภูมิภาค
อืม
ก็ส่งออกนี่ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าความการตื่นตัวนะครับเกิน 70% ตอนนี้ครับ
ค่ะ นะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามเนาะตัวเลขที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่า ชนสระบุรีเองก็ให้ความสนใจแบบนี้นะคะเอามาที่ไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยถือว่าเป็นหน่วยงานโดยตรงเลยนะคะที่จะดูแลตรงจุดนี้นะคะต้องเรียนถามท่านบุญมาละว่าไอ้พลังงานหมุนเวียนที่มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกกันว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ใช่ไหมคะเรามีวิธีการในการที่จะดูแลเพื่อให้มันมีความมั่นคงมีเสถียรภาพเพราะว่าแน่นอนว่าเรามีแผนรองรับตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณทางสมาคมที่เชิญมามีโอกาสพบปะแล้วก็ให้ข้อมูลนะครับอันหนึ่งผมขออนุญาต เล่านิดนึงนะครับก่อนที่จะเป็นคำถามที่ทางพิธีกรถามคืออย่างหน่วยงาน ส่วนใหญ่เนี่ยทั้งหมดเลยในเรื่องของกิจการไฟฟ้าเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด4ส่วน ส่วนที่1ก็คือนโยบายก็คือภาครัฐ หน่วยหลักก็คือเรื่องของพลังงานก็คือสนพ.หรือว่าสำนักนโยบายและแผนพลังงานแห่งชาติเป็นคนที่กำหนดนโยบาย ถัดมาเราก็จะมีเรื่อง ค่าไฟที่กำหนดว่าอัตราจะเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยก็สำนักงานกำกับกิจการพลังงานจะเป็นคนกำหนดรวมทั้งในหลายๆกิจการ ถัดไปก็เป็นในส่วนของภาคปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตอย่างเช่นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็มีหน้าที่ผลิตและส่งจ่ายหน่วยงานส่งจ่ายได้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือการไฟฟ้านครหลวงรวมทั้งผู้ผลิตอิสระรวมทั้ง SPP ต่างๆนี่ส่วนที่3และส่วนที่4ก็คือผู้ใช้นะครับทั้งหมดนี้ก็คือในกระบวนการอุตสาหกรรมไฟฟ้าทีนี้จากเมื่อกี้ทั้งพิธีกรทั้งสองท่านก็บอกแล้วว่าในพื้นที่ ประเทศเราเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะผลิตไฟพลังงานสะอาด หรือเราเรียกว่า RE นะครับ Renewable Energy หรือว่าพลังงานสะอาด พลังงานสะอาด Renew ก็คือแปลว่าสามารถหมุนเวียนมาใช้งานได้ หลักๆที่เราพูดกันเน้นกันก็คือเรื่องของ แดด อันที่สองคือลม จริงๆยังมีเรื่องของน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าหลักๆในพื้นที่ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยที่พูดถึงที่ทาง พิธีกรถามถึงเรื่องความผันผวนนะครับ ความผันผวนก็คือลมหรือว่าแดดเนี่ยจะเห็นได้ว่าแสงแดดเราผลิตได้เฉพาะกลางวัน แล้วบางช่วงในช่วงที่ผ่านมาเมื่อสัก2สัปดาห์หรือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงต้นฤดูนะครับฤดูหนาว ก็เกิดว่ามีเมฆก็ผลิตไม่ได้ ถัดไปก็คือเรื่องของลมก็ผลิตได้กลางคืน ฤดูฝน แสงแดดก็ผลิตไม่ได้ แต่สิ่งที่เราต้องดำเนินการหรือว่าเราต้องใช้ไฟเนี่ยเราเรียกว่าใช้กัน7คูณ24 7/24 365คือทั้งหมดเราต้องใช้ทั้งปีนะครับ ส่วนนี้ก็คือถามว่ากฟผ.จะดำเนินการอย่างไรนะครับ ศักยภาพกลับไปก่อนศักยภาพของการผลิตไฟเนี่ยในพื้นที่บ้านเราเนี่ย บริเวณภาคกลางนะครับ จนถึงคาดไปถึงพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยสามารถมีศักยภาพในการผลิต โดยแสงแดดได้อย่างดี ส่วนลมก็จะเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานบริเวณห้วยบงชัยภูมิเทพสถิตต่างๆเนี่ยจะเป็นสามารถตั้งเขาเรียกกังหันลมได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมได้เรียนว่าแสงแดดเนี่ย ทั้งลพบุรี นครสวรรค์สระบุรี ไปถึง พื้นที่ภาคอีสานทั้งภาคเนี่ยผลิตได้หมด แต่ว่าหลายส่วนก็จะไปโฟกัสในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน เพราะอะไรครับ เพราะว่าราคาที่ดินยังไม่สูงมาก จริงๆภาคตะวันออกก็ผลิตได้ แต่ราคาในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ EEC ราคาที่ดินสูงไม่คุ้มแล้ว เพราะว่าการผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ตัวเลขคือ 10 ไร่เราได้ 1 เมกะวัตต์ ปัจจุบันเนี่ยศักยภาพของแผงโซลาร์เซลล์มีศักยภาพได้ดีนะฮะจะเหลือแค่ประมาณ 6-7 ไร่ ก็แปลว่าลดพื้นที่ลงเยอะ แต่ก็ประเด็นว่าต้องใช้พื้นที่ในการที่จะ รับแสงแดดเพื่อผลิตไฟเนี่ยก็จะเห็นว่าทางอีสาน ภาคอีสานก็จะมีพวกพลังงานสะอาด หรือว่าพลังงานแสงแดดเยอะแต่ทำยังไงต่อกฟผ.ในการที่เราพูดถึงเรื่องของ 7/24 คูณ 365 เราจะต้องส่งพลังงานเข้าไปนะครับ เพื่อให้มาตลอด โดยเฉพาะจังหวัดสระบุรี จะขอสไลด์ที่ 3 ก็ได้ครับอาจจะท่านจะได้เห็นคือจังหวัดสระบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่เราเป็นอุตสาหกรรม เรานอกจากที่ ราษฎรหรือชาวบ้านเราสามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเราสามารถผลิตได้ใช้ได้แต่กลางวันกลางคืนทำอย่างไรกลางคืนก็ต้องรับจาก grid อีกส่วนหนึ่งก็คือกฟผ.ก็ต้องมาควบคุมทำให้ไฟฟ้ามันเสถียรนะครับเสถียรก็เราก็จะมีแผนในการที่จะต้องสร้างสายส่งจากเชื่อมโยงทำให้มีความมั่นคงนะครับก็เชื่อมโยงจากภาคอีสานมาสู่ภาคกลางแล้วในอนาคตนอกจากที่ผมกล่าวไปว่าจะนอกจากแดดและลมแล้วเราก็ยังมี พลังน้ำซึ่งพลังน้ำเนี่ยผลิตได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วแต่เราจะวางแผนในการผลิตซึ่งก็เป็นพลังงานสะอาดเหมือนกันตามนโยบายรัฐบาลเอง Quick Big Win ของท่านรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยเราปรับในเรื่องของ Net Zero จาก 2065 มาเป็น 2050 เพราะว่าลูกค้าต้องการลูกค้าในยุโรปเราส่งของไปเนี่ยเขาดูว่าคุณใช้พลังงานอะไรเข้ามาถ้าคุณใช้พลังงานไม่สะอาดเขาก็คิดภาษีเราเพิ่มขึ้นทำให้ราคาสินค้าเราเนี่ย ต้นทุนเราแพงขึ้นนะครับก็จะขายได้น้อยลงกฟผ.ก็รับทราบเรื่องนี้เราก็มีทำโครงการเราเรียกว่าโครงการ TIEC 3.1 ก็มีการเชื่อมโยงทำให้ไฟฟ้าในพื้นที่บริเวณไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากชัยภูมิอย่างที่ผมเรียนว่าแสงแดดรวบรวมแล้วที่ชัยภูมิผ่านมานครราชสีมาแล้วก็มาที่วังน้อยผ่านสระบุรีแต่สายส่งของเราอาจจะไม่ผ่านก็จริงแต่เรียนว่าจุดที่เราไป สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยเราเรียกว่าซุปเปอร์ไฮเวย์เป็น แรงดันสูงสุดของประเทศเราที่ใช้คือ 500,000 โวลต์ก็จะวิ่งผ่านจากนครราชสีมาไปวังน้อยแต่วังน้อยเนี่ยเรามีเชื่อมโยงกลับมาที่สระบุรีตามตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่า ขอสไลด์ถัดไปในส่วนของการใช้ไฟในพื้นที่เนี่ยสระบุรีเองเราก็ผลิตได้ไม่ครบทั้งหมดบางส่วนก็มีการเชื่อมโยงมาจาก ภาคเหนือทางท่าตะโกนะครับหรือจากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แน่นอนคือสระบุรีเราเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมเราบางส่วนเลยเราก็ต้องใช้ไฟ 24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นกฟผ.ทำอย่างไรนะครับการที่ไฟฟ้าผันผวนเรามีการวางแผนติดตั้งอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า STATCOM ที่จังหวัดชัยภูมิเพราะเป็นจุดรวมตัว STATCOM เนี่ยเป็นอุปกรณ์พิเศษที่จะทำให้รักษาแรงดันของระบบรวมทั้งขณะที่เกิดความผันผวนของ แสงแดดฉับพลันหรือเกิดพายุเมฆฝนมาตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์อัตโนมัติที่จะทำให้ แรงดันของระบบส่งเนี่ยมีความเสถียรผมขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึงจาก หลายเดือนที่ผ่านมาหากเราติดตามข่าว จะเห็นได้ว่าสเปนกับโปรตุเกสเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ เหตุผลส่วนหนึ่งก็คือ ในระบบส่งของเขาเนี่ยมีไฟฟ้าพลังงานทดแทนหรือว่า RE เนี่ยณเวลานั้นเป็นจำนวนมากมากกว่า 80% แต่ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่า RE ไม่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ เป็นสิ่งดีแต่อาจจะไม่ได้เตรียมการรองรับในการติดตั้งอุปกรณ์พิเศษพวกนี้ก็จะส่งผลทำให้เกิดเหตุการณ์ได้หากเรามีการเตรียมการอย่าง นอกจากเรื่องของตัว STATCOM หรือว่าอุปกรณ์พิเศษที่ติดตั้งที่ชัยภูมิแล้วเนี่ยเราวางแผนเป็น2ระยะระยะแรกเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการติดตั้งเราจะติดตั้งแล้วเสร็จในช่วงปี 2571 และจะมี2ชุดชุดแรกเนี่ย300เมกะวัตต์เมกะวานะครับบวกลบแล้วก็จะมีชุดถัดไปในปี 2572 ซึ่งจะรองรับตามแผนเลยนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของแผนนะครับ อนาคตต้องมีการศึกษาอาจจะต้องติดตั้งแบตเตอรี่ กักเก็บพลังงานเพราะว่ากลางวันเราผลิตได้เยอะกลางคืนไม่มีก็ต้องเอาแบตเตอรี่นอกจากนี้ในส่วนกลางของกฟผ.เราดำเนินการในเรื่องของเราเรียกว่าอาจจะเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึงอาจจะหารือเพิ่มเติมได้เราเรียกว่า RE Forecast Center นะครับเราใช้ RE เราก็ต้องวางมีการเขาเรียก forecast คือการพยากรณ์ในแต่ละวันเนี่ยเราจะผลิตไฟจาก RE ได้เท่าไหร่ แล้วก็หลังจากเรา forecast แล้ววางแผนแล้วเราก็จะต้องมีการเรียกว่าควบคุมนอกจากการควบคุมโรงไฟฟ้าที่เป็นโรงไฟฟ้าปกติแล้วเราก็จะต้องมีศูนย์ควบคุมในส่วนของ พิเศษของโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานทดแทนเพื่อทำให้ไฟฟ้าเราเสถียรภาพก็แปลว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับตามเทรนด์ของโลกนะครับมันต้องไปในเรื่องของความยั่งยืนเพราะว่าการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับก๊าซไม่ได้มีความยั่งยืนรวมทั้งในช่วงที่ผ่านมาอยากเรียนท่านนิดนึงคือ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเกิดเรื่องของค่าไฟที่ราคาแบบสวิงมาก เกิดปัญหาคือ เขาเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ รัสเซียบุกยูเครนราคาก๊าซเพิ่มจากประมาณ7เหรียญต่อล้าน BTU ไปเป็นประมาณ35เหรียญต่อล้าน BTU ทำให้ณเวลานั้นต้นทุนสมมุติว่าต้นทุนราคาค่าไฟที่เราผลิตเนี่ย2บาทที่ราคาก๊าซ7เหรียญ พอไปขึ้นไป35เหรียญต่อล้าน BTU เนี่ยมันขึ้นไป5เท่า แปลว่าราคาต้นทุนผลิตคือ10บาท10ถึง11บาทแต่ การรักษาเสถียรภาพทำอย่างไรกฟผ.ก็จะต้อง ทำให้ถ้ามันมีการสวิงมากอ่ะ ก็ทำให้การลงทุนหรือการผลิตต้นทุนของอุตสาหกรรมสูงก็นโยบายรัฐบาลก็ให้กฟผ.ช่วยรักษาเสถียรภาพเราก็พยายามควบคุมราคาโดยการเขาเรียกว่าเหมือนตั้งกองทุนน้ำมันทำให้ราคาค่าไฟเนี่ยมันเหมาะสมนะครับปัจจุบันก็ราคาก๊าซทยอยลดลงก็ทยอยคืนเงินที่มีอยู่ช่วงหนึ่งกฟผ.ก็อาจจะต้อง สนับสนุนหรือว่าเรียกว่ายอมจ่ายเงินไปก่อนในประมาณ 150,000 ล้านบาทตอนนี้ก็ทยอยลดลงมานะครับเมื่อลดได้มากกว่านี้ราคาค่าไฟที่ปัจจุบันก็จะ มีเสถียรภาพมากขึ้น แต่การที่จะกำหนดเนี่ยผมเรียนแล้วว่ากฟผ.ก็ไม่สามารถกำหนดได้เองกำหนดโดยต้องดูภาพรวมทั้งนโยบายและภาคกำกับก็คือสำนักงานกำกับกิจการพลังงานก็มาดูนะครับตรงนี้ก็ต้องดู ทั้งภาพทั้งหมดนะครับในส่วนของอยากเรียนว่าดูเรื่องความมั่นคงดูเรื่องราคาที่เหมาะสมและส่วนอื่นๆก็คือสิ่งที่เราจะมีแนวสายส่งเข้ามาเพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับระบบไฟฟ้าและในอนาคตเมื่อมาแล้วอาจจะต้องมีผลกระทบกับราษฎรเดี๋ยวเรามาในหัวข้อถัดไปนะครับในส่วนของ เรื่องของสิ่งที่กฟผ.เตรียมการผมขออนุญาต สรุปได้ประมาณเบื้องต้นตามนี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะก็ชัดเจนนะคะเพราะว่าเราก็ได้ทราบข้อมูลต่างๆด้วยว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะแล้วที่สำคัญกฟผ.เองก็รับผิดชอบด้วยดูแลด้วยพลังงานหมุนเวียนพลังงาน นี้นะพลังงานสะอาดแล้วก็จะช่วยควบคุมดูแลด้วยนะคะเพื่อให้มีความเป็นเสถียรภาพมากขึ้นนะคะอ่ะก่อนจะไปถึงคำถามต่อไปถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะมีคำถามเพิ่มเติมก็เขียนขึ้นมาได้นะเพื่อจะได้ช่วยสอบถามหรือว่าอาจจะมีข้อข้องใจกับทางวิทยากรอยากจะให้สอบถามเพิ่มเติมก็เชิญได้เลยนะคะเมื่อสักครู่พูดถึงไฟฟ้าบางครั้งมันจะดับบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะในส่วนของ จังหวัดสระบุรีเนี่ยช่วงหลังเนี่ยปัญหาเรื่องไฟฟ้าที่มีการดับบ่อยอะไรมีไหมคะ คุณวรพจน์ค่ะให้คุณวรพจน์ตอบ
อาจจะบอกว่าอย่างที่ทราบกันเนาะไฟดับมันเกิดขึ้นหลายสาเหตุอาจจะทั้งระบบเองหรืออาจจะเกิดจากภัยธรรมชาติเราจะมีแบบรถชนเสาไฟฟ้าบ้างพายุบ้างครับอันนั้นคือละเว้นฐานเข้าใจเนาะใช่ครับแต่ว่าเราจะมาพูดถึงดับในระดับใน เขาเรียกว่าเป็นสเกลของระบบศักยภาพของระบบ
ถ้าเกิดว่าอยู่ในระบบแล้วนี่แทบจะไม่มีปัญหา
ใช่ครับไม่มีปัญหา downtime ของเขาเนี่ยเขานับ จะบอกว่าปีหนึ่งนับเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำครับว่า downtime จะต้องไม่เกินแต่ว่าเราทำได้เป็นเรียกว่า 99 99.96 มั้งถ้าจำไม่ผิดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ก็คือไม่ดับเหรอคะไม่ดับใช่ไหม
ในกรณีสองมันจะมีอยู่สองอันคือระบบล้มระบบอันนี้คือเรายังไม่เจอเนาะเจอล่าสุดมานานมาแล้วที่ภาคใต้แต่ตอนเนี้ยของเรา
99 กิโลกรัม ค่ะ
ยังรักษาเสถียรภาพของระบบได้เป็นอย่างดีเนาะต้องขอบคุณทางการไฟฟ้าด้วย
โอ้ใช่
พอทั้งสองการไฟฟ้านี่ก็ทำงานหนักนะครับอย่างที่ทราบกันเนาะเราทำงานไฟดับก็ต้องมีคนไปปีนเสาอะครับก็ประมาณนั้น
ใช่ใช่
ก็อย่างที่ว่าช่วงนี้ก็เลยมรสุมฤดูมรสุมมาละช่วงก่อนเราอาจจะน่าจะมีประสบการณ์กันทุกคนนะครับไฟดับแต่จะบอกว่าด้านถ้าในเป็นด้านตัวเลขนะครับเรียกว่า
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
99.96 เลยด้วยซ้ำเขาเรียกว่า
อืม
downtime น้อยมากๆถ้าเทียบกับ ใน เอาเทียบกับข้างบ้านเราก็ได้โคราชก็มีปัญหาเรื่องไฟตกเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกันเพราะว่าจังหวัดเขาใหญ่เนาะเข้าใจได้หรือว่า ข้ามไปอีกก็คือเวียดนามเนาะตะกี้เห็นท่านผอได้พูดถึงทางสเปน ทางแถบยุโรปคือทางยุโรปเขาก็มีปัญหาแล้วนี่เวียดนามเราก็หนักเหมือนกันเอาเรื่องนะครับคือถ้าเทียบกับเราแล้วเขา downtime จะเป็น 20% ก็คือเยอะเยอะกว่าเราแบบคนละเรื่องเลย ครับ
นะขนาดว่าพูดถึงไฟฟ้าดับอ่ะที่ภาคใต้เนาะก็เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันนะแล้วทุกวันนี้พอพูดถึงไฟฟ้าดับเนาะก็ชอบเอาเรื่องนั้นมาเป็นตัวอย่างตลอดเวลาเนาะก็เลยทำให้มองว่าเอ๊ะการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างไรแต่จริงๆแล้วนี่เรื่องการแก้ไขปัญหาเขาก็เดินหน้ากันอย่างเต็มที่นะคะ